ต่อจากตอนที่แล้ว ลีออนกับแอชลีย์ได้เข้าไปในปราสาทซาลาซาร์เพื่อหาทางออก แต่ดันไปเจออะไร ไปชมกันเลย เอาอีแอชลีย์ ขี้เสร็จแล้วเหรอนะ ซอมบี้ ลีออน ซอมบี้ ช่วยฉันด้วย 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 ซอมบี้มา ซอมบี้ควยอะไรปัญญาอ่อนอีกแล้วอีห่า ควาย เฮ้ย นั่นใครวะ เข้าไปทักดีกว่าเว้ย น่าสนใจ หวัดดีพี่ สบายดีหรือเปล่านายอะ แห่นะ แห่พ่อมึงสิ สัตว์ กูถามดีๆ ไอ้เหี้ย มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ ไอ้สัตว์ แห่หน้ามึงดิ สัตว์ กูทนไม่ไหวแล้ว ไอ้สัตว์ แห่ แห่หน้ามึงดิ สัตว์ มึงยังไม่ตายอีกเหรอ วันต่อมา เฮ้ย เสียเวลาไปตั้งวันหนึ่ง เพราะไอ้ซอมบี้บ้าๆ นั่นน่ะ แม่งเอ้ย เออ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า แอชลีย์ ปะ แอชลีย์ ปะ โอเค จากคราวเซอร์ ลีออน แกเจอฉันแน่ ไปดีกว่า ขี้ของแอชลีย์ แปะ กูเหยียบเหี้ยอะไรวะ มองดู ขี้ของแอชลีย์ติดรองเท้าคราวเซอร์อยู่ ฟา กูเหยียบขี้ไอ้สัตว์มา ลีออนกับแอชลีย์ได้เดินต่อไป โดยไม่รู้ว่ามีคราวเซอร์คอยรายงานอยู่ เขาจะทำยังไง ติดตามกันได้พาร์ท 3 นะ